เข้าราคาสำหรับสีเขียวตัวที่กิ๊กถือ นี่เดี๋ยวให้ดูงานจริงตัวที่อยู่ในถุงซิปก่อน ของแท้คือต้องป้าย OneAmorEstable นะ ขนาดที่ยังไม่ได้รีดยังสวยขนาดนี้เลยเห็นปะ แนะนำว่าตอนได้ไปนะคะ ให้ซักรีดก่อนใช้งานนะเดี๋ยวมาดูตัวที่รีดกันบ้าง ส่วนกระเป๋าใช้งานได้จริงนะคะ แต่ว่าอย่าลืมล็อกก่อนนะ อันนี้คือล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดู รอบนี้กิ๊ก match กับเชิ้ตนะคะ สีขาวด้านในสวยมากดูสิ สีเขียวนี้นะคะ เป็นสีแรก ๆ ที่กิ๊กขายแล้วก็ผลิตมาเลย เป็นสีที่ขายดีติดอันดับมาตลอดเห็นปะให้ความแบบสายแฟชั่น ดูมีความแบบสากล สายแฟร์ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ดีไซน์ผ่าหลัง และยิ่ง match กับขาวนะคะ คือยิ่งทำให้ผิวนี้ผ่องขับผิวสุด ใส่ทำงานได้ เที่ยวได้ประชุมได้ อีเวนต์ออกงาน ถ่ายปรับลุคโปรไฟล์ ใส่แบบเป็นทีมแผนกเป็นบริษัท คือได้หมดอ่ะ อันนี้คือคุ้มแน่นอน นี่ใส่ไปต่างประเทศก็ได้ เลิศถ่ายรูปมานี่คือขึ้นกล้องสุดสาวๆที่แบบเอารุ่นนี้ไปนะคะ ส่งมารีวิวฉ่ำมาก ใครที่ชอบแบบเสื้อตัวยาว ปิดตูดปิดสะโพกนะคะ รุ่นควีนตัวนี้คือตอบโจทย์เลยเนี่ยเห็นไหม ถ้ารู้สึกว่ายาวเกินไป ง่ายๆ แค่ถกแขนขึ้นแบบนี้เอง เห็นปะเราเป็นสาวยุคใหม่ คือแก้ปัญหาแค่นี้คือ จิ๊บจิ๊บตอนนี้น้องพร้อมส่งทุกไซส์ค่ะ XS ถึง สอง XL อกสามสิบสองถึง สี่สิบแปด ใส่ได้ รีบกดในตะกร้าได้เลย